ดูสวีทมากนะพี่เห็นใน
โอ้ย
จริง
ไอจีอิจฉา
ไอจี อะตอนทะเลาะก็ไม่มีเวลากดโทรศัพท์ถ่ายหรอกค่ะ
เฮ้ยแต่จริงๆพี่ดูสายตานะสายตาสามีเขา
เออ
เขารักเมียเขารักเขารักของเขา
ว่าคุณแม่รักรู้เลยว่ารักเมียมาก
เนี่ย
หวาน
มีอะไรมัดใจสามีมันอ่ะ
เออ
ถ้าพูดถึงเคล็ดลับเลยเนี่ยนะคะเป็นเคล็ดลับที่นุ้ยพูดเลยว่าไม่เคยเชื่อเรื่องนี้มาก่อนแต่พอลองแล้วแบบอ้าวได้ผลนี่
อืม อืม
จริงๆนั่นก็คือเรื่องกลิ่นมาดามฟินเลยค่ะ
อืม
คราวนี้ก็รู้จักกับเจ้าของโรงงานที่ผลิตให้มาดามฟินเนี่ยแหละค่ะ
จ้ะ
เป็นเพื่อนปอนตั้งแต่ป.1 เขาบอกว่าเนี่ยเขาผลิตให้เองคือจริงๆนุ้ยใช้ก่อนนะ แล้วเขาก็เห็นว่านุ้ยใช้เขาเลยโทรมาหาปอนว่าเฮ้ยปอนเนี่ยโรงงานเขาผลิตให้เองนุ้ยไปที่โรงงานเพื่อนเขาบอกว่าใช้หัวน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสใส่มาในนี้เนี่ยนะคะเกิน
อืม
40% ที่อยู่ในขวดนี้
อืม อืม
ทำให้อะไรทำให้ติดทนนานจะเห็นว่ามาดามฟิน1กลิ่นเนี่ยหอมหอมแบบไม่โป๊ะ
อืม
หอมแพง
อืม
แล้วทำไมหอมติดทนเพราะว่าเขาใช้หัวน้ำหอมที่ค่อนข้างเยอะและเป็นหัวน้ำหอมคุณภาพดี
อืม
นี่คือเหตุผลที่ทำไมดาราหลายๆคนใช้สถาบันอีฟราเนี่ยรับรองเลยว่ากลิ่นของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์
ถ้าไปซ้ำเนี่ยเขาจะออกใบ
ไม่มี
เขาจะไม่
รับรองไม่ได้
ไม่ให้
ได้อ๋
เขาจะไม่ให้
เขาจะไม่ให้ใบรับรองนี้
อเออเออ
นะคะแล้วก็มียอดซื้อซ้ำเยอะใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเวลาตัวเราหอมอะค่ะ <laughs> พี่ลองนับสิคะกี่ดอกคะหนึ่ง
โอ๊ยยากใครอ่ะ
เยอะมากมันเป็นกลิ่นดอกไม้
อ๋อ
มันเป็นกลิ่นดอกไม้
ไม่เอาหรอก
เรารู้สึกว่าคือพอมันตัวหอมอะค่ะแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยมันอยากจะอยู่
เออ
มั่นใจเนาะอ่า
ใกล้ เรามั่นใจตัวเราเองไม่ใช่อยู่ใกล้แค่สามีคนเดียวเวลาที่เราไปที่ที่เป็นสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เขาจะมาขอถ่ายรูปเราเราก็รู้สึกแบบมั่นใจเชิญค่ะ
เออนะใครมาใกล้ชิดอย่างเงี้ยเนาะ
ได้เลยค่ะบางทีเราทำงานมาทั้งวันที่สำคัญคือนอกจากกลิ่นไม่โป๊ะแล้วเนี่ยเวลาอยู่ด้วยทั้งวันพอฉีดไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยเคยฉีดบางยี่ห้อเนี่ย
อืม
ฉีดไปแล้วเนี่ยประมาณ3ชั่วโมงกลิ่นเปลี่ยน
อืม
5ชั่วโมงกลิ่นหาย
อืม
แต่อันนี้ยังอยู่กับเราจนกลับถึงบ้านนะคะ
อืม
จะบอกว่า3กลิ่นนี้นะคะสามารถที่จะฉีดเดี่ยวก็ได้
อ่าฮะ
ฉีดผสมก็ได้ของนุ้ยเนี่ยนุ้ยชอบ Fin in Black ผสมกับ Fin in Love
เหรอ
มันจะกลิ่นเป็นแบบว่าลึกลับแต่ว่าดูหวานๆนิดๆเป็น3 กลิ่นที่ขายดีมากๆนะคะดาราใช้เยอะมากๆแล้วก็ใช้จริงกันด้วยนะคะ3กลิ่นนี้นะคะปกติ
อืม ค่ะ
3,870 บาทวันนี้ไม่ต้องจ่ายราคานั้นค่ะควักมา 1,990 บาทแถมนี่เลยค่ะโลชั่นดอกไม้ฟรีใหญ่เท่านี้นี่ใหญ่กว่าหน้า
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่กว่าหน้าอีกนี่เป็นยังไง3แถม2วันนี้นะคะจาก 5,450 บาทไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
จุ๋
ยืนยงยืนยงใช้แล้วใช้อีกมีพี่ใหม่มีพี่มาช่ามีน้องกวางมีพี่ตินามีพี่ตั๊กแล้วก็พี่ไฮ
ย ใช่ ใช่
ใช
พี่ไฮพี่
พี่สุ
่
สุเนี่ย
พวกเราใช้กันหมดไหมคะ
พี่ตั๊กพี่นุ้ย
แล้วก็และพี่ไฮพี่สุและพี่สุริ
พี่แมม พี่สุริและน้องสุจิ
<laughs>